ค่ะก็หลังจากที่อยู่ในวงการละครแล้วก็จริงๆในเรื่องของเครื่องประดับก็อยู่ในความสนใจแล้วก็คิดว่าโชคดีค่ะในตอนนี้เราก็มีแบบว่ามีการดีไซน์ สร้อยซึ่งมันตรงกับชื่อเราด้วยเป็นสร้อยต้องบอกว่าอรุโณชาแล้วก็เป็น Sun Collection ซึ่งเป็นคอลเลกชันของพระอาทิตย์ซึ่งเราคิดว่าพระอาทิตย์มันมีความหมายที่ดีเรื่องของความสำเร็จความส่องสว่างแล้วก็ ทำให้ทุกคนมีพลังบวกค่ะ
เขามีลูกเล่น
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีสร้อยที่เป็นพระอาทิตย์แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นอะไรอะคะเป็นพลังที่ดีๆพลังบวกให้กับหลายๆคน
ถือว่าเป็นเกี่ยวกับของแบบของขลังได้ไหมคะเป็นของบูชาเสริมดวงนิดนึง
แล้ว ของขลังหรือเปล่าแต่ว่าเป็นของนำโชคดีกว่านะคะเพราะพระอาทิตย์จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อันเนี้ยสร้อยเธอมองว่าเอ๊ะธรรมดาหรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยค่ะหมุนได้ถึง9แบบสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาได้เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถพลิกหาเอาสิ่งดีๆให้สู่ผู้ที่สวมใส่ได้
อันนี้ได้ แรงบันดาลใจในการออกแบบลายมันมาจาก
โอ้จากชื่อค่ะ
ด้วยสีสัน
พี่หน่องอะชื่อแปลว่าพระอาทิตย์แล้วก็นามสกุลก็แปลว่าพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าจะเหมาะสมที่สุดคือสร้อยพระอาทิตย์สร้อยเดอะซันค่ะ
วัสดุที่ทำด้วยอะไรบ้าง
โอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่าเรา คิดว่าน่าจะเป็นสร้อยที่ใส่ติดคอได้เพราะฉะนั้นวัสดุเนี่ยเป็น pure pink gold นะคะแล้วก็ขอบตรงนี้ก็จะมีเพชรแล้วก็อัญมณีที่เป็นมงคลอยู่ในสร้อยนี้ด้วยแล้วก็แข็งแรงไหมแข็งแรงแล้วก็แฟชั่นด้วยนะคะเพราะว่าสี pink gold ก็เป็นสีที่กำลังฮิตค่ะ
ระหว่างการเตรียมการนี้ยังไงบ้างคะพี่หน่องนานแค่ไหนคะพี่
ประมาณเป็นปีค่ะจากการที่ต้องออกแบบดีไซน์ดูแบบเลือกวัสดุแล้วก็เลือกอัญมณีที่เป็นสีมงคลนะคะและเทคโนโลยีของตัวสร้อยเนี่ยก็คือหมุนแล้วเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงแล้วก็ยังสามารถที่จะแบบคือมันสามารถสลับได้ตลอดเวลาสร้อยนี้เพราะฉะนั้นจะนำสิ่งดีๆเชื่อว่าจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ผู้สวมใส่
อันนี้ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีหรือเปล่าครับ
ผู้ชายใช้ดีมากค่ะ <laughs> จริงๆแล้วใครๆก็คิดว่าสร้อยผู้หญิงนะคะแต่ตอนนี้ผู้ชายใส่ไปหลายเส้นแล้วค่ะวงในเนี่ยค่ะก็คือว่าแล้วก็สีอัญมณีนี่เราก็มีสีที่เป็นมงคลหมดเลยอย่างสีแดงนี่ก็นำสิ่งที่เป็นความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่
โอ้เหมาะมากโอ้โหน่ารักที่สุดเลย
เหมาะมาก
<laughs> ค่ะก็จะปีใหม่แล้วแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
เราให้พลังใจดีๆนะคะสิริมงคลแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องประดับที่นำคิดว่าเราอยากจะให้เป็นนำโชคนำความสำเร็จมาให้กับผู้สวมใส่ค่ะปอลักค่ะปีใหม่นี้
ค่ะ สำหรับ ช่องทางล่ะคะพี่หน่องคะจะสามารถซื้อ
ซื้อหาได้ที่ไหน
โอ
ได้ที่ไหนเป็นเจ้าของได้ยังไงบ้าง
้ยใช่ค่ะใช่เราจะมีเดี๋ยวนะคะจะมีข่าวเป็นออนไลน์นะคะสามารถติดต่อเข้ามาค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีการมีข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปค่ะ
ค่ะ อ่ อ่าฮะ
อืม
อ่ะมาที่พี่หน่องบ้างนะคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับการเตรียมงานผู้จัดต่างๆยัง
ค่ะ อ๋อ
กลับมา
ปีหน้าแผนยังไง
ปกติหรือยัง
ปี
บ้างคะ
คะแน่นหรือเปล่า
หน้าค่ะหลังจากที่หายไปนานนะคะก็เราจะมีละครรับปีใหม่ค่ะ2021
อืม
นี้ค่ะดวงใจในมนตราค่ะโตโน่และนิชาซึ่งคู่โน่นี้ก็ทุกคนก็บอกเอ๊ะเมื่อไหร่จะได้ชมสักทีได้ชมแน่ค่ะมกรานี้ค่ะ
อ่า เออ เออตอนนี้ตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ตัดต่อก็กำลังทำตัดต่ออยู่ค่ะ
เตรียม on air แล้ว
CG เยอะนิดนึงก็เลยทยอยทยอยแต่ออกอากาศปีใหม่นี้แน่นอนค่ะ
<laughs>
ปีหน้าเตรียมเปิดกี่เรื่องคะพี่หน่อง
อ่า
ตอนนี้เราเพิ่งปลายปีหลังโควิดแล้วเพิ่งเปิดบุพเพร้อยล้านนะคะเต้ยพงศกรแล้วก็น้องเชียร์ค่ะแล้วก็สายลับลิปกลอสที่ก็3คู่เลยเมื่อกี้พระเอกรุ่นเล็กก็มาคุณก๊อตอิทธิพัฒน์นะคะ
ค่ะ อืม อืม
มากับน้องริชชี่แล้วก็
อืม
ในละครก็จะมีพี่บอยน้ำตาลนะคะแล้วก็พี่ปั้นจั่นพี่ปรางก๊อตอิทธิพัฒน์และน้องไมค์
ค่ะ
แต่ว่าปีหน้า
ค่ะ
เออ
นี่คือแน่นๆเลยนะคะพี่หน่อง
แน่นๆเลยค่ะ
พรหมลิขิตจะได้เปิดไหมคะปีหน้า
โอ้พรหมลิขิตก็ตอนนี้คนถามมาเยอะค่ะก็
ค่ะ
พยายามที่สุดนะคะตอนนี้จะพยายามเปิดประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพราะเป็นเดือนแห่งความรักค่ะ
ค่ะ เอออย่างตัวของผู้
<laughs>
นักแสดงผู้กำกับ
กำกับ ตอนนี้ยังไงคะได้คนเรียก
ก็เดี๋ยวไปเห็นกันวันนั้นเลยค่ะ
แต่ว่าได้แล้วใช่ไหมคะพี่หน่องตอนนี้
อ่า ได้แล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
ทีนี้กลัวเรื่องของการความต่อเนื่องไหมคะแบบการรับงานจากพี่ใหม่มาเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการปรับอะไรกับการทำงาน
แง้มๆได้ไหมคะพี่หน่องคะ
เออจริงๆเรื่องของมีความทั้งต่อเนื่องแล้วก็มีทั้งตัวละครใหม่ๆเข้ามาอย่างที่ได้ใครได้อ่าน
ภาคนี้ไหมคะ
พรหมลิขิตที่เป็นนิยายก็จะเห็นว่ามีตัวละครใหม่แล้วก็
นิยาย
character ใหม่ๆเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนทำจะมีความแปลกใหม่เข้ามาด้วย
เออ พอจะแย้มได้ไหมคะว่า
อืม
ว่าเป็นใคร
ผู้กำกับเป็นใครยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
คุ้นหน้า
ค่ะพี่หน่อง
เดี๋ยวเรารอวันบวงสรวงเลย
คุ้นตาไหมคะ
เปิดตัววันเดียวทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะเปิดตัวทีเดียวเลยค่ะ
อ่า เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่หน่อง
เปลี่ยนผู้กำกับ
<laughs> ค่ะ
การเปลี่ยนผู้กำกับอะค่ะมันจะมีผลกับละครยังไงบ้างอะคะพี่หน่อง
จริงๆแล้วผู้กำกับก็เป็นความสำคัญมากนะคะสำหรับผู้กำกับนี่ก็ เป็น คนที่เราต้องบอกว่าคัดสรรมาแล้วแล้วก็ได้ทำการบ้านเยอะมากค่ะเพราะว่าโจทย์นี้ก็เป็นโจทย์ที่ยากมาก
อืม อืม
อ่า
ตัวพี่ใหม่พี่เหตุผลอะไรไหมคะพี่หน่องว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ได้ทำต่อแล้ว
อ๋อคือน่าจะซ้อนงานกันนะคะแล้วก็มีภารกิจที่ถ่ายทำละครอยู่อะค่ะใช่ก็คะค่ะ
อ่า แต่ว่า คุยกั่นเคลียร์กันโอเคลงตัว
คุยกันด้วยดี
อ๋อเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
นะคะพี่หน่อง
อย่างตัวนักแสดงกับผู้กำกับจะต้องมีการมาปรับจูนใหม่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ แน่นอ๋อค่ะเดี๋ยวพอเวลาทำจะเปิดละครเนี่ยต้องมีการ เขาเรียกอะไรคะทำเวิร์กช็อปเรื่องของ
เวิร์กช็อป
character นักแสดงต่างๆเนี่ยซึ่งเราจะเริ่มทำกันที่เดือนมกราค่ะ
อืมแต่
อืม
ตอนนี้บท
ว่านักแสดงกับผู้กำกับก็คุ้นเคยกันดีนะคะพี่หน่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า พี่หน่องไม่หลุดเลยนะคะ
<laughs> อะไรนะคะ
ไม่หลุดเลยใช่ไหมคะ
มีคนถามเยอะไหมคะว่าแบบผู้กำกับคือใครอะไรอย่างมีคนมาถามพี่หน่องเยอะไหม
<laughs> ใช่ค่ะพี่หน่องก็ขออีกนิดนึงค่ะก็คือวันบวงสรวงเนี่ยเราจะเปิดตัวเลยค่ะ
อืม พร้อมนักแสดงสมทบที่จะมาเพิ่มเติมด้วยปะคะพี่หน่อง
อ่าอันนี้อยู่ในการระหว่างที่กำลัง casting ที่ส่วนที่
อ๋อ
นอกเหนือไปจากนักแสดงที่ต่อเนื่องนะคะอืม
อ่า
ตอนนี้บทโทรทัศน์
ค่ะ
พระนางคนอยากเห็นว่าอุ้
พระนางก็คือพี่โป๊ปพี่เบลล่าค่ะ
จะมี
ค่ะ
จะมีตัวละครอื่นมีรุ่นเด็ก
รุ่นเด็กอะไรไหมฮะ
ตัวละครรุ่นเด็กกำลัง casting อยู่ค่ะคิดว่าจะเสร็จในเดือนมกราคมนี้ค่ะแล้วก็
อืม
อย่างที่บอกเรียนนะคะตอนนี้ก็คือจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะคือกุมภาพันธ์นี้ค่ะจะ
เออ เออ
บวงสรวงเปิดกล้องนะคะ
บทโทรทัศน์เรียบร้อย
บทโทรทัศน์ไปได้เยอะแล้วค่ะไปได้เยอะแล้วค่ะ
อืม
จริงๆพี่หน่องเสียดายไหมคะเสียดายพี่ใหม่ไหมเพราะทำงานด้วยกันมาก็นาน
ค่ะ
รู้มือกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นลูกรักเลย
อ๋อใช่ค่ะก็จริงๆเรา ต้องบอกว่าคือร่วมงานกันมานานนะคะแต่ครั้นี้เราก็เข้าใจในภารกิจที่ยังต้องทำละครแล้วก็น่าจะซ้อนกันอยู่พอดีเลยค่ะ
เหตุผล
อืมโอเคเนาะโอเคค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณนะคะ
อ่ะมิน อ่ะน้องมิน
มิ
อ่ะ
ค่ะน้องมิน
อะไรนะคะ
ได้ข่าวว่าน้องมินพีชญา
นเห็นบอกว่ามินมาช่องสามเรื่องแรกจะได้ร่วมงานพี่หน่องจริงหรือเปล่า
มินจะมาร่วมงานกับพี่หน่อง
อ๋อ
อ๋
คะ
เห็นว่ามีคุยกันแล้ว
อ
อืม
ก็มีกระแส
ถอยเลย
ไม่ได้ถอยถอย
ถอยเลยเหรอค่ะพี่
มันมี
ก็
มี
ข่าวลือหนักมาก
สรุปว่า
อ๋อ
น้องจะมาร่วมงานกับพี่หน่องไหมคะ
เพราะเห็นคุณดิวบอกว่าคุยมีอยู่ในช่วงคุยกันนะคะพี่หน่อง
ค่ะก็อยู่ในช่วงคุยกับผู้ใหญ่อยู่ค่ะเดี๋ยวปีหน้าคงจะได้ทราบ
อืม
แสดงว่าข่าว
ข่าวที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
แต่มีเปอร์เซ็นต์สูงใช่ไหมคะพี่หน่องคะ
แสดงว่ามีมูล
<laughs> ก็เดี๋ยวปีใหม่พบกันค่ะ
แต่ว่าคือตัวพี่หน่องเองก็คือสนใจมินมากขนาดไหนคะ
เขาบอก
<laughs> จริงๆคือเจอกันมานานตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะนานมากเลยค่ะ
อืม เออเห็นบอกวางไว้เรื่องแรกก็อาจจะเป็นกับพี่โป๊ปหรือยังไงไหมคะ
ก็เดี๋ยวปีใหม่พบกันค่ะ
มีโป๊ปละครมีเจม
เห็นว่าเป็นพระเอก A-list หมดเลยโป๊ปบอยเจมส์จีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ อ๋อค่ะก็นี้ผู้ใหญ่กำลังพิจารณาว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็คงจะมีข่าวคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม กับตัวน้องมินเองได้เข้ามาคุยกับพี่หน่องบ้างไหมคะ
อืม
เรื่องกับการร่วมงานในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคิดว่าเดี๋ยวพอ ก็ได้เจอกันบ้างนะคะแต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เกิดแต่ทราบว่าเจอกับผู้ใหญ่แล้วค่ะก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีข่าวดีค่ะ
อ่า ส่งต่อมาที่พี่หน่องอีกทีนึง
<laughs> ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราต้องรอจากทางผู้ใหญ่บอกมาตามนั้นเลย
แต่ไม่ แต่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะว่าโปรเจกต์แรกเครื่องมีกับพี่หน่องโอเค
กับเรา
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวปีใหม่ค่ะเราจะมีของความคืบหน้าค่ะ
ปีใหม่นี่หลังปีใหม่หรือก่อนปีใหม่ยังไงดี
ว้ายก่อนหลังปีใหม่หลังปีใหม่
อ๋อ
ประเดิมเรื่องแรกของมินนี่คือแซ่บเลยไหมคะพี่หน่อง
<laughs> อ่าโห <laughs> ต้องรอชม
ใจเย็นๆกับพี่หน่องด้วยค่ะ
เออแต่บทก็คือต้องเป็นบทที่ท้าทายกับน้องด้วยแล้วก็โอเคใช่ไหมคะพี่หน่องคะ
<laughs> ค่ะค่ะ
มีวางไว้ไหมฮะ
ถ้าจะให้มาร่วมงาน
ก็เดี๋ยวปีใหม่พบกันค่ะ <laughs> หลังปีใหม่
ค่ะ
<laughs> ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่นะคะตอนนี้ค่ะ
โอเค ได้ค่ะพี่หน่องขอบคุณค่ะ
พี่หน่องขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ